ขี้ไก่ครับพี่น้องขี้ไก่นะครับสอบละ สามสิบบาทครับสามสอบเก้าสิบบาทนะครับท่านใดต้องการขี้ไก่ครับพี่น้องปุ๋ยขี้ไก่นะครับแบบดีกระสอบแบบ อ้วนๆพี่น้องอ้วนๆเต็มๆเลยครับ มีอยู่พันกระสอบนะครับพันกระสอบมือนี้พี่จ่าปทุมราชมาโฆษณาขายซอย พ่อพี่จ่าเองกับแม่พี่จ่ารับเป็นสั่งมาพันกระสอบนะครับเป็นขี้ไก่นะครับ แบบดีนะครับแบบดีเลยพี่น้องนะครับบางท่านไปซื้อมีแต่เกียบแต่ตัวนี้ขี้ไก่ไหลนะครับ หนักพร้อมพี่น้องอ่ะน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบ สิบหกกิโล นะครับสอบละสามสิบบาทนะครับท่านใดสนใจอ่ะยางมาพี่ครับสั่งกล้องสั่งกล้องแปดขวบครับ อันนี้เป็นกล่องหนึ่งนะครับพิกัดนะครับอยู่บ้าน อ่านี่ อ่ะยางออกมาเบิ้งอันนี้คือกล่องหนึ่งนะพูดด้านหลังอีกกล่องหนึ่ง นะครับ พิกัดอ่าขี้ไก่นะครับผู้ใดอยากได้เด้ออยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับเบอร์โทรพี่ใจใส่ให้นะครับสอบละสามสิบบาทนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ ทางกล่อง กระสอบคือมันจะอ้วนนะครับมันว่าแปร นี่ครับ อ่ะเบิ้งนี่ครับ สอบละ สามสิบบาทนะครับอยู่บ้านสหกรณ์ทางเขาอยู่ข้างๆ อ่า ข้างปั๊มน้ำมันปตทนะครับไปเบิ่งอีกกองหนึ่งนะครับสั่งกล่องมานะครับอ่ะตามมาเลยพี่น้อง นะครับมาเด้อซื้อมาซื้อซอยเนี่ยสอบละสามสิบบาท เอาไปใส่ ผักใส่หญ้านะครับ เบิดแล้วเบิดเลยนะครับพี่น้องสั่งมา สองพวง นะครับนี่ข้างในอีก นี่ครับพี่น้อง หลายปะ เอาอีแตกมาใส่เอา นะครับสอบละสามสิบบาทครับพี่น้อง ขี้ไก่แบบดีเลยครับพูนใหม่ๆเลย มาฟังที่อีกนะยังพี่สั่งกล้อง จังหวัดอำนาจเจริญครับอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับพูนมันภูเขาเออทายเอาสั่งกล้อง สั่งกล้องแปดขวบพูนเป็นยังนะพูนบัดนี่ เห็นบ่เนาะ อ่ะนี่ครับพี่น้องอ่ะถอยหลังมาทางพูน เอานะครับสอบละสามสิบบาทนะครับพี่น้องสอบละสามสิบบาท บ้านภูเขา นี่ครับ มาเลยโทรมาขี่รถมาเอา อ่ะฝากด้วยนะครับพี่น้องสอบละสามสิบบาทนะครับฝากมาอุดหนุนนะครับ มีอยู่พันกระสอบครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็เหลือบ่ถึงแล้วนะครับ บางท่านก็เอาหาสอบสิบสอบนะครับอาจจะเบิ่งอีกกองหนึ่งนะครับครับอีกกองหนึ่งครับพี่น้องสอบละสามสิบบาทครับ สอบอ้วนๆนะครับเน้นย้ำอ้วนๆ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ทางเขาอยู่ข้างหลังเซเว่นนะครับข้างปั๊มน้ำมันปตทนะครับพี่น้อง อ่านะครับมาเลยครับจากได้จักสอบนะครับ เอาไปใส่ หญ้านะครับใส่ผักนะครับย่ามนี่ นะครับสอบอ้วนๆนะครับเอาสอบสองสอบได้เบิดครับมาเลย นะครับแม่พี่จ่าเพิ่นอยู่นี่ละ เอารถมาแกะเอานะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากในเด้อพี่น้องฝากอุดหนุนนะครับพี่จ่าปทุมราชขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ ขายขี้ไก่แล้วนะครับมาเบิ่งงัวต่อครับพี่น้อง เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ครับ โคมนี่นะครับเปิดไว้ สองหมื่นหนึ่งพัน ครับพี่น้อง นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ต่อรองได้นะครับขี่รถมาเอาหน้าคอกซื้อบ่ถึง สองหมื่น หรอกครับ อ่าแม่บรรทายสูงร้อยยี่สิบแปดบวกลบครับ งัวลูกที่สองยืนครับ ลูกวัยเดือนกว่าครับพี่น้องอ้วนอ้วนนะครับลูกเพิ่นตันดีนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ราคานี้ส่งฟรีให้ร้อยโลครับ แม่เพิ่นจมูกดำบ่สิกบ่แหวงใบหูบ่สิกบ่แหวงครับพี่น้องมึงลูกเพิ่นครับ อ้วนนะครับอ้วนลูกตัวผู้ครับ เดือนกับอีกประมาณสิบมื้อนี่ล่ะพี่น้อง อ่ะสดดีนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ประกันค่าทุกค่าถอนสิบห้ามื้อครับ อ้าว งัวลูกที่สองยืนนะครับ ลูกชายเพิ่นกำลังกินนมแม่อยู่แม่นมสีเต้าครับเล็บก็เท่าอ่ะปกติทั้งแม่ทั้งลูกครับ อ่ะลูกโตแดงดีนะครับพี่น้องงามดี พระเจ้าสมโตมากครับตัวนี้ อ่ะแม่เพิ่นกับงัวเขาสั้นๆนะครับเกือบลุ้นไปน้อง ครับสนใจโทรมาเลยครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเป็นงัวของพ่อจอยนะครับ เปิดไปสองหมื่นเอ็ดนะครับ นี่ครับลูกตันๆทั้งสี่ละนะครับ กินนมแม่ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับของแม่เพิ่น เพศดำแดงนะครับ พ่วงหางดำอ่ะเบิ่งฝั่งซ้ายของแม่เพิ่นครับพี่น้องสูงร้อยยี่สิบแปดครับ มักถึกใจโทรมานะครับมาต่อเอานะครับสองหมื่นเอ็ด ราคาห้องครับ ต่อรองกันได้พิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ อยากได้ขี้ไก่กระโทรมาครับอยากได้งัวกระโทรมาเบอร์เดียวกันแหละครับเดี๋ยวน้องตองเพิ่นเป็นคนรับเด้อพี่น้อง นะครับ เอาโฆษณาขี้ไก่กับงัวมือนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีขี้ไก่มาฝากพี่น้องกับงัวโคมหนึ่งครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ